DW แรง สนับสนุนโดย Macquarie DW28
พูดคุยกับคุณเดชธนาฟางสะอาดจากบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้หุ้นตัวไหนกราฟสวยน่าเข้าไปเก็งกำไรบ้างคะ
ก็เป็น Zejin Mining นะครับพอดีเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงพี่หมวยพอดี
ค่ะ
อยู่ที่หน้าจอรหัส Zejin Mining มันสองสองอะไรนะครับโอเคเดี๋ยวนะครับ แป๊บนึงนะครับพอดีผม
อ่า ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะอาจจะมีเสียงแทรกด้วยนะคะ
ขออภัย
ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงอะไรนะคะ
ใช่ใช่พอดีผมอยู่ในงานขออภัย2899นะครับ Zejin Mining Group นะครับเราลุ้นเป็นซื้อคอนะครับลุ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
breakout ขึ้นนะครับแต่ถ้าสมมติผ่าน แนวต้านได้นะครับตรงบริเวณ 12.26 ได้เนี่ยแนวโน้มจะเป็นขาขึ้น
ค่ะ
ส่วนข้างล่างนะครับ 11.88 ถ้าไม่หลุดไม่ลงหาจังหวะซื้อคอมองขึ้นมากกว่าลงครับ
ค่ะ ก็เป็นหุ้นเด่นในสัปดาห์นี้นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะเอาละค่ะ ได้ค่ะ วันนี้รบกวนเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าหุ้นที่แนะนำกันมาเนี่ย มาให้ทั้งกราฟแล้วก็เทคนิคเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดดเด่นสามารถเก็งกำไรได้นะคะ เพราะว่าดูกราฟค่อนข้างสวยนะคะ ส่วนการเก็งกำไรก็เป็นลักษณะของการเล่นในฝั่งของขาขึ้น long call นะคะ ตัวย่อค่ะ ZIJIN 28C 2312A ค่า Gearing 8.6 Sensitivity 0.16 นะคะ ท่านสามารถเทรดได้นะคะ สแกนในส่วนของตัว Fundamental และก็ Technical ให้แล้วจับจังหวะในการย่อเข้าไปเก็งกำไร long call ได้นะคะ ผ่าน DW ที่อ้างอิงกับหุ้นฮ่องกงของบริษัทหลักทรัพย์แมคควารีหมายเลข 28 ค่ะ DW28 นะคะ ก็มีหลากหลาย ตัวนะคะ ให้ท่านเลือกนะคะ ในส่วนของหุ้นที่เป็นหุ้นฮ่องกงอ้างอิงกับ DW ในบ้านเรานะคะ สามารถที่จะเข้าไปเลือกเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของบริษัทหลักทรัพย์แมคควารีนะคะ รวมไปถึงการติดตามกิจกรรมดีๆ บทวิเคราะห์นะคะ เพื่อเป็น guideline ในการเทรดทั้งตลาดหุ้นไทย SET50 ตลาดหุ้นฮ่องกง ห่างเสงห่างเสงเทคหุ้นรายตัวของฮ่องกง รวมไปถึงตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐอเมริกา ดาวโจนส์ S&P 500 Index แล้วก็ NASDAQ ได้ที่ Line @ThaiDW สแกน QR Code เพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของบริษัทหลักทรัพย์ Macquarie ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์